การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 ครูธัศญวรรณ พันตรีเกิด โรงเรียนบ้านบึงตะโกนธนาคารกรุงเทพ1
Are you ready? Today นะคะ we are going to play a game called Find Your Treasures นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมหาสมบัติกัน แต่ก่อนจะไปหาสมบัติเราจะต้องมาทบทวนคำศัพท์กันก่อน เราต้องมาดูก่อนว่าสมบัติที่เราจะหาเนี่ยมีอะไรบ้าง โอเคนะ พร้อมนะ ต่อไปอันนี้รู้จักแล้วเหมือนกัน ถ้าไม่บอกอ่านได้ยังคำเนี้ย Pen ปากกาเดี๋ยวลองสะกดกันก่อนเนาะ P P P E A A P A P P pen ปากเราจะ ยิ้มนะคะ กติกาคือจะให้เด็กๆนะคะ หยิบใบสมบัตินะคะ ที่เรามองไม่เห็นนะคะ ในตะกร้านี้ทั้งหมด 3 ใบนะคะ หยิบ 3 ใบห้ามเลือกนะคะ ห้ามเลือก หยิบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย 3 ใบถึงคิวตัวเองนะคะ แล้วอย่าเพิ่งเปิด รอเพื่อนทุกคนหยิบครบก่อน เราจะเปิดพร้อมกันนะคะ หัวใจเต้นตุ๊บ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 เลยใช่ไหม Your heart beats so fast ใช่ไหม หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บเลยนะคะ ตื่นเต้น you're excited ใช่ไหมอ่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อ listen listen เมื่อเราเปิดไพ่สมบัติของเราแล้ว ให้เราทำไมคะ ตามหานะคะ ตามหาสมบัติของตัวเองให้ครบทุกทั้ง 3 อันนะทั้ง 3 ใบนะคะ ใครได้แล้วจะให้ออกมาอ่านออกเสียงว่าสมบัติที่หนูได้คืออะไร What is your treasure นะคะ อย่าให้เกิน โอเค 3 ใบเท่านั้น เร็วเร็วเร็ว Are you ready? อ้าว นักเรียนเปิดสมบัติได้ Open your treasure จะให้หาแล้วนะ 3 2 1 stand up. ในมือมี 3 ใบ ในมือมี 3 ใบ ท่านั้นสามใบใครเกินโกง
น้องแก้มได้คำว่าอะไรอ่านให้ฟังหน่อยค่ะ ดังๆเลยลูก M
M M
E A A
E A A
M A อะไร
M A เม
เออ เม
เมน
เออ แปลว่า
หลายคน
ผู้ชายหลายคนเก่งมาก
Y เยอะเยอะ
เออ
E A A
ใช่
M M
N เนอะเนอะ
N
เอ
N
อ เยอะ เอะ เยะอ่ะก้มลงไปอ่านลูก
เอเย
เออ เยะ เย็น
เยเยน
แปลว่าอะไร
ตังญี่ปุ่น
เงิน เงินญี่ปุ่นเก่งมาก น้อง
N N E A A T T T N E E N เน
แปลว่า
ไทย
ตาข่าย โอเค เก่งมาก เออ พี่เอิร์ธใหญ่มาครับ อ่านให้ครูฟังได้ไหมได้อะไรเอ่ย อ่านซิลองอ่านซิได้ไหม
E T T E E E T E H H E N
แปลว่าอะไรได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ 10 น่ะ
10 10
ใช่ เก่งมาก อ้าว ได้ลูกเต๋าตั้ง10แต้มนู่นเด็กๆเป็นไงบ้างสนุกไหมคะ เออ เป็นไงวันนี้เราได้ตามหาอะไรกันบ้าง เออ สมบัติของเราก่อนจะได้สมบัติกว่าจะได้สมบัติมาต้องทำไมก่อนด้วย อ่านไหม เออ ได้สะกดคำหลายคำเลยใช่ไหม เออ บางคนก็ได้อะไร ตุ๊กตาหมี นะคะ บางคนก็ได้แมวโมโห ใช่ไหม แต่ที่สำคัญคือสิ่งที่เราได้คืออะไร ความรู้ในการสะกดคำนะคะเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเจอกันใหม่นะคะอ้าว please stand up thank you.